เสียงอ่านพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เรื่อง จูฬนิกาสูตร ว่าด้วยโลกธาตุขนาดเล็ก ครั้งนั้น ท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาท แล้วนั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้รับฟังเรื่องนี้มาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคว่า อานนท์ สาวกชื่อว่าอาภิภูของพระผู้มีพระภาค พระนามว่าสิขี สถิตอยู่ในพรหมโลก ใช้เสียงประกาศให้สหัสสีโลกธาตุรู้เรื่องได้ ส่วนพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสามารถใช้พระสุรเสียงประกาศให้รู้เรื่องได้ไกลเท่าไร พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อานนท์นั้นเป็นเพียงสาวก ส่วนตถาคตทั้งหลายประมาณไม่ได้ แม้ครั้งที่สอง ท่านพระอานนท์ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้รับฟังเรื่องนี้มาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคว่า อานนท์ สาวกชื่อว่าอภิภูของพระผู้มีพระภาค พระนามว่าสิขี สถิตอยู่ในพรหมโลก ใช้เสียงประกาศให้สหัสสีโลกธาตุรู้เรื่องได้ ส่วนพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสามารถใช้พระสุรเสียงประกาศให้รู้เรื่องได้ไกลเท่าไร พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อานนท์นั้นเป็นเพียงสาวก ส่วนตถาคตทั้งหลายประมาณไม่ได้ แม้ครั้งที่สาม ท่านพระอานนท์ก็ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้รับฟังเรื่องนี้มาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคว่า อานนท์ สาวกชื่อว่าอภิภูของพระผู้มีพระภาค พระนามว่าสิขี สถิตอยู่ในพรหมโลก ใช้เสียงประกาศให้สหัสสีโลกธาตุรู้เรื่องได้ ส่วนพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสามารถใช้พระสุรเสียงประกาศให้รู้เรื่องได้ไกลเท่าไร พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เธอได้ฟังเพียงเรื่องสหัสสีโลกธาตุขนาดเล็กเท่านั้น พระอานนท์กราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค บัดนี้เป็นเวลา ข้าแต่พระสุคต บัดนี้เป็นเวลาแห่งเทศนาที่พระองค์จะพึงตรัส ภิกษุทั้งหลายได้สดับพระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาค แล้วจักทรงจำไว้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อานนท์ ถ้าเช่นนั้น เธอจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ท่านพระอานนท์ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า อานนท์ สหัสสีโลกธาตุเท่าโอกาสที่ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์โคจรส่องทิศทั้งหลายให้สว่างรุ่งโรจน์ ในสหัสสีโลกธาตุนั้น มีดวงจันทร์หนึ่งพันดวง มีดวงอาทิตย์หนึ่งพันดวง มีขุนเขาสิเนรุหนึ่งพันลูก มีชมพูทวีปหนึ่งพัน มีอปรโคยานทวีปหนึ่งพัน มีอุตรกุรุทวีปหนึ่งพัน มีบุพวิเทหปัทวีปหนึ่งพัน มีมหาสมุทรสี่พัน มีท้าวมหาราชสี่พัน มีเทวโลกชั้นจาตุมหาราชหนึ่งพัน มีเทวโลกชั้นดาวดึงส์หนึ่งพัน มีเทวโลกชั้นยามาหนึ่งพัน มีเทวโลกชั้นดุสิตหนึ่งพัน มีเทวโลกชั้นนิมมานรดีหนึ่งพัน มีเทวโลกชั้นปรนิมมิตสวัตดีหนึ่งพัน มีพรหมโลกหนึ่งพัน นี้เรียกว่า สหัสสีโลกธาตุขนาดเล็ก โลกหนึ่งพันคูณด้วยโลกธาตุขนาดเล็กนั้น นี้เรียกว่า สหัสสีโลกธาตุขนาดกลาง โลกหนึ่งพันคูณด้วยสหัสสีโลกธาตุขนาดกลางนั้น นี้เรียกว่า สหัสสีโลกธาตุขนาดใหญ่ อานนท์ ตถาคต เมื่อมุ่งหมายพึงใช้เสียงประกาศให้สหัสสีโลกธาตุขนาดใหญ่รู้เรื่องได้ หรือใช้เสียงประกาศให้รู้เรื่องได้เท่าที่มุ่งหมาย พระอานนท์ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคพึงใช้พระสุรเสียงประกาศให้สหัสสีโลกธาตุขนาดใหญ่รู้เรื่องได้ หรือใช้พระสุรเสียงประกาศให้รู้เรื่องได้ เท่าที่มุ่งหมาย อย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อานนท์ พระตถาคตในโลกนี้ พึงแผ่รัศมีไปทั่วสหัสสีโลกธาตุขนาดใหญ่ได้ เมื่อใดหมู่สัตว์พึงจำแสงสว่างนั้นได้ เมื่อนั้นพระตถาคตพึงเปล่งพระสุรเสียงให้สัตว์เหล่านั้นได้ยิน อานนท์ พระตถาคตพึงใช้พระสุรเสียงประกาศให้สหัสสีโลกธาตุขนาดใหญ่รู้เรื่องได้ หรือใช้พระสุรเสียงประกาศให้รู้เรื่องได้ เท่าที่มุ่งหมาย อย่างนี้แล เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ท่านพระอานนท์จึงได้กราบทูลคำนี้ว่า เป็นลาภของข้าพระองค์หนอ เป็นโชคของข้าพระองค์หนอ ที่ข้าพระองค์มีพระศาสดา ผู้ทรงมีฤทธิ์อย่างนี้ มีอานุภาพอย่างนี้ เมื่อท่านพระอานนท์กราบทูลอย่างนี้แล้ว ท่านพระอุทายีจึงได้กล่าวกับท่านพระอานนท์ดังนี้ว่า ท่านอานนท์ ถ้าพระศาสดาของท่านทรงมีฤทธิ์อย่างนี้ มีอานุภาพอย่างนี้ ในข้อนี้ท่านได้ประโยชน์อะไร เมื่อท่านพระอุทายีกล่าวอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคจึงตรัสกับท่านพระอุทายีดังนี้ว่า อุทายี เธออย่าได้กล่าวอย่างนั้น ถ้าอานนท์ยังไม่หมดราคะ มรณภาพไปอย่างนี้ไซร้ เพราะจิตที่เลื่อมใสนั้น เธอจะครอบครองความเป็นเจ้าแห่งเทวดาในหมู่เทวดาเจ็ดครั้ง จะครอบครองความเป็นมหาราชในชมพูทวีปนี้แลเจ็ดครั้ง อุทายี แต่อานนท์จักปรินิพพานในปัจจุบันชาตินี้แล ข้อความจากเชิงอรรถใช้เสียงประกาศให้สหัสสีโลกธาตุรู้เรื่องได้ ในที่นี้หมายถึง แสดงธรรมให้ได้ยินเสียง พร้อมกับเปล่งรัศมีจากสรีระ กำจัดความมืดเกิดแสงสว่างได้ไกลถึง หนึ่งพัน จักรวาล สหัสสีโลกธาตุขนาดเล็ก หมายถึงโลกธาตุที่มี หนึ่งพัน จักรวาล มีท้าวมหาราช สี่พัน ในที่นี้หมายถึงโลกธาตุที่มีหนึ่งจักร ขออภัยนะคะ หมายถึงในโลกธาตุที่มี หนึ่งพัน จักรวาลนั้น แต่ละจักรวาลมีท้าวมหาราชอยู่สี่องค์ สหัสสีโลกธาตุขนาดกลางหมายถึงโลกธาตุที่มีหนึ่งล้านจักรวาล สหัสสีโลกธาตุขนาดใหญ่หมายถึงโลกธาตุที่มีหนึ่งแสนโกฏิจักรวาล ในวงเล็บ โกฏิเท่ากับ สิบล้าน พระสัทธรรมจากพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบ พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบสอง ฉบับมหาจุฬา อังคุตตรนิกาย ติกานิบาต เสียงอ่านโดย บัวสวรรค์